ในส่วนของฝั่ง Client นะครับ ก็คือเครื่องเครื่องนี้นะครับ ผมจะจำลองโดยใช้ Windows เซเว่น นะครับ เอาเป็นตัวเบาๆนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้เป็น Linux แต่ เพื่อความ เอ่อเพื่อความสะดวกดีกว่า เพราะว่าจะได้ ให้หลาย ๆ ท่านที่ได้ทดลองเนี่ยได้ลองใช้ Windows ในการ control หรือว่าในการจัดการทางฝั่งตัว pfSense ผ่านเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะมาเช็ค กันนิดหนึ่งว่าเราตั้ง อะไรไว้แบบไหนบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Client นะครับ เดี๋ยวผม ดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ฝั่ง Client เนี่ยผมตั้งเป็น Windows เซเว่น เอาไว้ นะครับ ตั้งเป็น Windows เซเว่น เอาไว้ แล้ว ไอ พี ที่ผมใช้ในการคุยกันนะครับ ถ้า ลองดูนะครับตรงนี้ ตรง Network Editor นะครับ Network Editor Network Editor เนี่ยจะ บอกถึง เอ็น เอ ที นะครับ เอ็น เอ ที ว่า เอ็น เอ ที ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น ไอ พี เบอร์อะไร นะครับ เอ็น เอ ที ที่ใช้อยู่เป็น ไอ พี เบอร์อะไร นะฮะ ฝั่ง เอ็น เอ ที นะครับ ผมต่อไว้กับ ถ้าเป็นตัว pfSense นะครับ มาเช็คดู ฝั่ง เอ็น เอ ที เนี่ยผมต่อไว้กับ ขา Ethernet หนึ่งขาแรกนะครับ เป็น เอ็น เอ ที ก็จะได้ ไอ พี มานะครับ เพราะว่า เอ็น เอ ที ของตัว VMware เนี่ยจะแจก ไอ พี มานะครับ ไอ พี ที่ผมได้เนี่ย ผมก็ได้เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุด หนึ่งเก้าเจ็ดจุดหนึ่งสามศูนย์ นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเอง เพราะว่าในความเป็นจริงเราเราต้องเปลี่ยนให้ได้ทั้งฝั่งขา WAN นะครับ ฝั่งขา WAN เนี่ยผมให้เป็น เอ็น เอ ที เพราะนั้นอีกหนึ่งขา อีกหนึ่งขาที่ต่อจาก pfSense มา Client นะครับ อีกหนึ่งขาที่ต่อจาก pfSense มา Client เนี่ยผมใช้เป็น ถ้ามาดูนะครับ อีกหนึ่งขาเนี่ยผมใช้เป็น VMnet สอง นะครับ VMnet สอง ซึ่ง ตัว VMnet สองเนี่ยจะเป็นเหมือน Virtual Network ของ VMware นะครับ ผมก็จะ Set up Network ขึ้นมาเองนะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ วิธีการเซต ไอ พี ของขา ฝั่ง WAN หรือว่าฝั่ง LAN นะครับ เราลองมาดูนะครับ อันนี้ใน อย่างนี้ดีกว่าจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ในการ Setup เนี่ยเขาจะมีเมนูให้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น ศูนย์ ถึง แปด ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น เก้า ถึง สิบหก นะครับ ตัวตัวเลขตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ shortcut ที่เราจะเข้าไปจัดการนะครับ ในเคสที่เราต้องการ Setup ไอ พี นะครับ ผมเลือกหมายเลขสองนะครับ แล้วก็ Enter ไป เขาก็จะถามนะครับว่าถ้าเราเลือก หนึ่ง จะเป็นการเซตขา WAN ถ้าเราเลือก สอง จะเป็นการเซตขา LAN นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเซตที่ขา LAN ก่อนก็เลือกเป็นเลขสองนะครับ เสร็จแล้วตั้ง ไอ พี นะครับ ไอ พี ที่เราตั้งเนี่ยเป็น ไอ พี เวอร์ชันสี่นะครับ เป็น ไอ พี เวอร์ชันสี่ ผมก็จะตั้งง่ายๆนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Enter ไป ตรงนี้จะเป็น Mask นะครับ ตรงนี้จะเป็น Mask ถ้าเราใช้ สองห้าห้าสาม ชุด ชุดสุดท้ายเป็น ศูนย์ นั่นก็คือ Mask ยี่สิบสี่ เราก็ใส่ไป Mask ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญ แล้วก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ อาจจะต้องกลับไปดูในเรื่องของ Network นะครับว่าเราแบ่ง Mask ยังไงให้ได้ ไอ พี ตามจำนวน Network ที่เราตามจำนวน Client ใน Network ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ Enter ไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง ไอ พี เวอร์ชันหก นะครับ ตรง ไอ พี เวอร์ชันหก ผมไม่ใช้นะครับ ผมก็ Enter ผ่านนะครับ ดี เอช ซี พี ไม่ enable นะครับ no ไปนะครับ ผมเซตแค่ ไอ พี กับ Mask อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นยังไม่ได้เซตอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าฝั่งขา WAN ฝั่งนี้โทษทีครับ ฝั่งขา LAN ฝั่งนี้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น Client ที่เข้ามาใช้งานนะครับ จะต้องอย่างแรกเลยจะต้องอยู่ใน Network เดียวกันนะครับ เราก็มาเช็คดู ต้องอยู่ใน VMnet สอง นะครับ อยู่ใน VMnet สอง เหมือนกัน แล้วเราก็ไป fix ไอ พี นะครับ แล้วเราก็ไป fix ไอ พี ผม fix ไอ พี นะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า Mask ยี่สิบสี่ เหมือนกัน ใส่ gateway นะครับ gateway ที่ผมใช้คือใส่เป็น ไอ พี ของ pfSense นะครับ ใส่เป็น ไอ พี ของ pfSense ที่ขานี้นะครับ ที่ขานี้ ก็จะได้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ดี เอ็น เอส ตอนนี้ใส่สมมุติไปก่อนนะครับ เป็นเบอร์ของ Google นะครับ ก็คือเบอร์ แปด โอเคไปนะครับ เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้ววิธีการ test นะครับ เราก็จะ ping นะครับ ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ping เจอนะครับ ผม ping เจอทางฝั่ง pfSense นะครับ ส่วนทางฝั่ง pfSense ก็ก็มีวิธีการทดลอง ping เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นเมนูที่ เจ็ด นะครับ เจ็ด ก็คือ ping host เราก็ใส่ไปเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า ก็คือ ไอ พี ของ Windows เซเว่น นะครับ ถ้า ping ไม่ได้นะครับ ลองไปเช็คในส่วนของ Firewall นะครับเขาอาจจะบล็อกเอาไว้ไม่ให้ ping นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดู แต่จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าทางฝั่งในส่วนของตัว Client เนี่ยสามารถเรียก หรือว่า ping เจอทางฝั่ง pfSense เจอแล้วนะครับ ก็มาเช็คดูนะครับตรง Firewall Firewall ก็ไป off ก่อนนะครับ turn off ไป turn off ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูย้อนกลับมาดูที่ pfSense นะครับ เลือกที่เมนูที่ เจ็ด เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจอแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งสองเครื่องเจอกันแล้วนะครับ ทั้งสองเครื่องเจอกันแล้ว ในการ config หรือว่าการจัดการ pfSense เนี่ย เราจะใช้เว็บ เราจะใช้ตัวเบราว์เซอร์เรียกเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล หรือว่าเรียกเข้าไปที่ ไอ พี ของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น pfSense นะครับ ก็จะใช้ ไอ พี นะครับ ไอ พี ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่ใช้เบอร์นี้เพราะว่า Client สามารถเรียกได้นะครับ Client สามารถเรียกได้ ผมก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับ จริงๆ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เปิดเบราว์เซอร์แล้วก็เรียกหมายเลข ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็คลิกหรือว่า Enter ลงไปนะครับ เราก็จะได้หน้านี้ในการเข้าไปบริหารจัดการตัว pfSense นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ setup ให้ทั้งฝั่ง Client และทั้งฝั่ง Server รู้จักกันก่อนนะครับ ส่วนวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องของการ setup ค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับตัว pfSense นะครับ